น้องครับ มากิน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้อง ยอด เฮ้ย นี่ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า ร้อน ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเฮ้ยเพชรพี่น้องขาเพชร จริงๆอ่ะทางเธอต้มด้วยนี่ ฉันจะกินสด อาหารฉันก็มีอะไรมีอาหารป่าเลยพี่น้อง ผักเม็ดเนี่ยผักเม็ดอย่างเงี้ย ชอบใจ นะ มันต้องจริงๆมันต้องเป็นไอ้ผักคันพุงควย มันเกิดอยู่ตามซับตามอะไรที่น้ำที่ขังอ่ะพี่น้อง ผักชีอะไรนะ ถูก หืม อร่อยเลย อืม มันก็อร่อยดี อืม ครับพี่น้อง เดี๋ยวลุงแอร์ขอกินต่อนะครับ อย่าลืมติดตามลุงแอร์ด้วยนะ YouTube ตาแอร์บุรีรัมย์นะครับ Facebook ลุงแอร์บุรีรัมย์นะครับ TikTok ลุงแอร์บุรีรัมย์อย่าลืมนะ ติดตามลุงด้วย สวัสดีครับ เจอกันที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ